ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5931 ภายในร้านอาหารย่างเล็กๆที่เรียบง่ายแห่งนี้ในไชน่าทาวน์เวลานี้มีฉากมหัศจรรย์ที่น่าแปลกประหลาดและน่าสนใจเกิดขึ้น สมาชิกแก๊งทั้ง 5 คน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีแต่ความดุร้ายและหยิ่งผยองในไชน่าทาวน์ทำให้พ่อค้าชาวจีนนับไม่ถ้วนรู้สึกหวาดกลัว ตอนนี้ต่างคุกเข่าลงบนพื้น ยัดกระสุนสีเหลือง สีส้ม และสีทองเข้าไปในปากของพวกเขาไม่หยุดหย่อน ราวกับว่าสิ่งนี้อร็ดอร่อยอย่างยิ่ง กระสุนปืนพกขนาด 9 มม.นั้นทั้งอวบทั้งอ้วน ถือได้ว่ามีขนาดใหญ่มาก การกลืนกินทั้งนัดลงไปนั้นยากลำบากอย่างยิ่ง ยิ่งกว่านั้น คนเหล่านี้ไม่มีแม้แต่น้ำสักแก้วที่จะใช้ดื่มเพื่อช่วยให้คล่องคอ พวกเขาจึงได้แต่กัดฟันและกลืนพวกมันไปทั้งอย่างนั้น คนที่ย่ำแย่ที่สุดยังคงเป็นวินจอห์นสัน เพราะพี่สาวของเขาเป็นหนึ่งในนางบำเรอของหัวหน้าเบอร์นิ่งแองเจิล อีกทั้งเขาเกิดมาพร้อมกับนิสัยโหดเหี้ยมที่ฝังในกระดูก ด้วยความโหดเหี้ยมนี้ ฐานะของเขาในเบอร์นิ่งแองเจิลจึงไม่ต่ำทราม ได้ดำรงตำแหน่งถึงผู้จัดการระดับกลางในเบอร์นิ่งแองเจิล และเจ้านายเบอร์นิ่งแองเจิลก็มอบหมายไชน่าทาวน์ส่วนนี้ให้เขาเป็นผู้ดูแล หากใช้คำศัพท์เฉพาะของแก๊งในฮ่องกง เขาเป็นผู้รับผิดชอบไชน่าทาวน์ที่ถูกส่งมาจากเบอร์นิ่งแองเจิล เพียงแต่ภาระที่เขาจำเป็นต้องรับผิดชอบในเวลานี้น่าสมเพชอย่างยิ่ง แม้ว่าลูกน้องทั้งสี่ของเขาจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก ที่ต้องกลืนกินกระสุนปืนพก 9 มม. แต่นับว่าโชคดีที่กระสุนปืนพก 9 มม.นั้น มีรูปร่างที่อ้วนกลม ดังนั้นพวกเขาจึงพอจะกลืนกินกระสุนเหล่านี้ได้ แม้ว่าพวกเขาจะต้องกัดฟันกลืนกินอย่างไม่คิดชีวิตก็ตาม แต่วินจอห์นสันต้องทนทุกข์ยิ่งกว่า สิ่งที่เขาต้องกินถูกเย่เฉินรื้อออกเป็นส่วนๆด้วยมือของเย่เฉิน เริ่มจากเทดินปืนเข้าไปในปาก จากนั้นยัดหัวกระสุนและปลอกกระสุนที่แยกชิ้นส่วนเข้าไปในปาก บังคับให้เขากลืนมันโดยเร็วที่สุด ปลอกกระสุนหลังจากถูกแยกส่วน ส่วนขอบนั้นแหลมคมอย่างมาก สิ่งนี้บาดคอหอยของวินจอห์นสันจนเจ็บปวด แต่เย่เฉินไม่เปิดโอกาสให้เขาค่อยๆกลืนมันอย่างช้าๆ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงกลืนสิ่งนี้เข้าไปอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากกินเข้าไป 3-5 นัด เขาเริ่มอาเจียนออกมาเป็นเลือด ในขณะที่คอ ปาก และหลอดอาหารของเขาล้วนถูกปลอกกระสุนบาดจนเกิดบาดแผลจำนวนมาก เมื่อเห็นภายในปากของเขาเต็มไปด้วยเลือด แต่ยังต้องกลืนกินต่อไปอย่างสิ้นหวัง เฉียงใจที่อยู่ด้านข้างขวัญอ่อนทนเห็นไม่ได้ เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อควบคุมอาการอยากอาเจียนโดยหันศีรษะไปด้านข้าง เย่เฉินมองเห็นอาการเขา ถามเขาว่า เฉียงใจ คุณเห็นวินจอห์นสันคนนี้มากี่ครั้ง เฉียงใจตอบอย่างรวดเร็ว คุณเย่ ฉันเคยเห็นเขามา3 หรือ 4 ครั้งแล้ว เย่เฉินพยักหน้าพูดว่า มา คุณช่วยบอกรายละเอียดให้ฉันทราบหน่อยแต่ละครั้งที่คุณพบเขาตอนนั้นเขากำลังทำอะไรเฉียงใจคิดอยู่ครู่หนึ่งพูดตามความจริงครั้งแรกที่ฉันพบเขาเขาไปที่ร้านขายอาหารสัตว์ของป้าวังที่อยู่ข้างๆเพื่อเก็บค่าคุ้มครองเป็นเพราะป้าวังพูดอังกฤษไม่ได้ฟังไม่เข้าใจจึงใช้ไม้กวาดไล่ผู้คนไปรอบๆเขาจึงสั่งให้คนหักมือและขาของป้าหวังวินจอห์นสันรีบพูดปกป้องตัวเองยายแก่คนนั้นตีฉันก่อนฉันแค่ป้องกันตัวเย่เฉินคว้าข้อมือซ้ายของเขาออกแรงเพียงเล็กน้อยมือซ้ายของเขาก็ถูกหักออกจากข้อมือทันทีวินจอห์นสันกรีดร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวดเย่เฉินพูดด้วยใบหน้าเย็นชาวันนี้คุณเข้ามาเพื่อจะฆ่าฉัน ฉันหักข้อมือของคุณนี่เป็นการป้องกันตัว สิ่งนี้ทำให้วินจอห์นสันแทบจะพังทลายแต่สิ่งที่ทำให้พังทลายมากกว่านั้นยังมีเย่เฉินหยิบปืนพกที่ถูกถอดแมกกาซีนออกมามือถือปืนกระบอกนั้นทำหน้าที่ต่างค้อนใช้ค้อนปืนกระบอกนั้นฟาดเต็มแรงลงบนข้อเท้าขวาของเขาโดยไม่ทันให้เขาได้ตั้งตัวเสียงที่ดังออกมาตามเสียงฟาดที่ดังกึกก้องมีเสียงกระดูกแตกวินจอห์นสันแทบจะหมดสติด้วยความเจ็บปวดแต่เย่เฉินไม่ได้รอให้เขามีโอกาสได้หมดสติเขายกปืนขึ้นทุบข้อเท้าซ้ายจนแหลกเละเป็นเลือดเย่เฉินยังคงเพิกเฉยแม้วินจอห์นสันที่อยู่ต่อหน้ากำลังร้องคร่ำครวญโหยหวนอย่างบ้าคลั่งถามเฉียงใจอีกครั้งว่าพูดต่อไปเฉียงใจกล่าวว่าครั้งที่สองที่ฉันพบเขาเขามาที่ร้านของฉันให้ฉันมอบเงินค่าคุ้มครอง 3,000 ดอลลาร์สหรัฐแก่เขาแต่ฉันไม่อาจนำเงินออกมาได้เขาจึงสั่งให้คนพวกนี้ทุบตีฉันและบอกว่าวันนี้คือเส้นตายสำหรับฉันเย่เฉินพิจารณาดูใบหน้าที่บวมช้ำเป็นสีม่วงของเฉียงใจเขาพยักหน้ายิ้มเล็กน้อยยื่นมือไปคว้าวินจอห์นสันที่ทรุดตัวอยู่ด้านข้างตบหน้าเขาไป 4-5 ครั้งจนกระทั่งเส้นเลือดฝอยบนใบหน้าของเขาแตกแสดงอาการบวมช้ำออกมาจากนั้นโยนวินจอห์นสันที่ใกล้ตายออกไปกองอยู่ที่พื้นข้างๆจากนั้นเขาก็ถามเฉียงใจครั้งที่สามละเฉียงใจกล่าวว่าครั้งที่สามคือเมื่อคืนวันนี้เขานั่งอยู่ในรถคาดิลแลกรถจอดอยู่หัวมุมถนนอาชงจากแก๊งจีนเพิ่งเดินออกมาจากในคลับถูกลากเข้าไปในรถโดยลูกน้องของเขาสักครู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเห็นหมอกเลือดพุ่งออกมาจากประตูด้านหลังร่างของอาชงก็ถูกทิ้งลงมาหลังจากนั้นรถคาดิลแลกคันนั้นก็ขับออกไปเย่เฉินพยักหน้าถามว่าอาชงคนนั้นปกติชอบรังแกผู้คนชายและหญิงในไชน่าทาวน์หรือไม่มักมาข่มขู่เรียกร้องค่าคุ้มครองจากพวกคุณหรือไม่เฉียงใจส่ายศีรษะพูดว่าแก๊งชาวจีนในไชน่าทาวน์ค่อนข้างใส่ใจ แม้ว่าพวกเขาจะแย่งชิงเงินจำนวนหนึ่งจากเราไปเป็นค่าคุ้มครอง แต่พวกเขาก็คอยช่วยเหลือพวกเราแก้ปัญหาจริงๆ โดยเฉพาะพวกคนเข้าเมืองผิดกฎหมายอย่างพวกเรา จะมีคนคอยรังแกตลอดเวลา แก๊งชาวจีนเหล่านี้จะคอยช่วยเหลือพวกเราเป็นครั้งคราว ค่าธรรมเนียมก็คิดค่อนข้างสมเหตุผล สุดท้ายแล้ว พวกเราค้าขายทำธุรกิจเล็กๆในสหรัฐอเมริกา แม้ว่าไม่จำเป็นต้องจ่ายภาษี แต่ค่าธรรมเนียมการคุ้มครองเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างแน่นอน เมื่อเปรียบเทียบกัน แก๊งชาวจีนมีน้ำใจมากกว่ามาก ดี เย่เฉินถามอีกครั้ง คุณบอกว่าเห็นวินจอห์นสันนั่งอยู่ในรถคันนั้น ตอนนั้นเขานั่งอยู่ตำแหน่งไหน เฉียงใจหลุบหน้าลงเล็กน้อย แต่ก็ยังรวบรวมความกล้าพูดว่า เขานั่งอยู่หลังเบาะผู้โดยสาร เย่เฉินยังคงถามต่อ อาชงที่ขึ้นรถไป ขึ้นไปตำแหน่งไหน ใช่ประตูหลังที่นั่งคนขับหรือเปล่า เฉียงใจพยักหน้าพูดว่า ใช่ บทที่ 5932 ดี หลังจากพูดคำนี้ เย่เฉินหยุดชั่วคราว จากนั้นถามเขาว่า คุณเห็นชัดเจนไหม ใครเป็นคนยิง เฉียงใจสายศีรษะพูดว่า ไม่รู้อย่างชัดเจนว่าใครเป็นคนยิง แต่หลังอาชงเสียชีวิตถูกทิ้งลงจากรถ กระจกหน้าต่างที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังถูกลดลง ฉันเห็นวินจอห์นสันถมน้ำลายออกมา เย่เฉินมองไปที่วินจอห์นสัน ถามเขาด้วยสีหน้าจริงจังฉันขอถามคุณ อาชงจากแก๊งชาวจีน คุณเป็นคนฆ่าเขาใช่หรือไม่ วินจอห์นสันรีบส่ายศีรษะพูดว่า ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน เย่เฉินหันไปมองดูคนที่เหลืออีก4คน พูดว่า พวกคุณ4คนใครสามารถบอกความจริงกับฉันได้ ฉันจะให้กินกระสุนน้อยลง5นัด แต่หากไม่มีใครสามารถบอกความจริงได้ หรือช่วยปกปิดไม่ยอมตอบคำถามของฉัน นอกจากกินกระสุนเหล่านี้ ฉันจะแยกส่วนปืนพกให้พวกคุณกินหลังจากกินกระสุนเหล่านี้หมดสิ้น คนทั้งสี่ต่างรู้สึกกังวล ปรากฏเหงื่อเย็นเยียบไหลออกมา เย่เฉินจะให้พวกเขากินปืนพกแยกส่วน สิ่งนี้ทำให้พวกเขากลัวมาก หลังจากกินกระสุนไปมากกว่า1โหล พวกเขาก็ยังมีโอกาสที่จะขับถ่ายออกมาอย่างช้าๆ แต่ถ้าให้พวกเขากินชิ้นส่วนของปืนพก การถูกปืนพกยิงน่าจะดีกว่า อย่างน้อยก็น่าจะมีความสุขมากกว่า สิ่งนี้ส่งผลให้มีหลายคนออกมาให้การเป็นพยาน อ้างว่าเห็นวินจอห์นสันยิงสังหารสมาชิกแก๊งชาวจีนที่ชื่อว่าอาจง ใบหน้าของวินจอห์นสันซีดเผือดลงทันที เขาต้องการปกป้องตัวเอง แต่เมื่อคิดว่าคนเหล่านี้ทรยศเขา หากเขาพูดปกป้องตัวเองตอนนี้ อาจจะแต่ต้องถูกเกลียดย้อนของเย่เฉินได้ เขารู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่ง เมื่อคิดว่าเย่เฉินจะตอบแทนเขาเป็น2เท่าสำหรับความชั่วร้ายที่เขาทำ เขาฆ่าอาชงจากแก๊งชาวจีน เป็นไปได้ไหม เย่เฉินต้องการฆ่าเขาในวันนี้ ในขณะที่เขารู้สึกหวาดกลัวและกังวลใจ พลันได้ยินเย่เฉินถามเฉียงจ้ายคุณรู้จักหัวหน้าแก๊งชาวจีนหรือไม่ เฉียงจ้ายพยักหน้าอย่างรวดเร็วพูดว่า รู้จัก เขาชื่อนีต้าเว่ย เขาเคยมาที่ร้านบ่อยๆ ในเวลานี้เฉินเจ้าจงที่อยู่ข้างๆพูดว่า นายน้อย นีต้าเว่ยตอนเป็นเด็กลับลอบหนีจากแผ่นดินใหญ่ไปยังเกาะฮ่องกง จากนั้นผันตัวเองจากฮ่องกงมาที่สหรัฐอเมริกา แม้ว่าเขาจะเป็นพวกแก๊ง แต่ตัวเขายังนับว่าไม่เลว เย่เฉินพยักหน้า ถามเฉียงจ้ายว่า คุณสามารถหาตัวเขาได้ไหม เฉียงจ้ายคิดอยู่ครู่หนึ่งตอบว่า คุณเย่ ดูเหมือนพี่ต้าเว่ยตอนนี้หลบซ่อนตัวจากปัญหา เกรงว่าตอนนี้คงไม่อาจหาเขาพบได้โดยง่าย เฉินเจ้าจงพูดว่า เขาต้องยังไม่ได้ออกจากไชน่าทาวน์บางทีเขาอาจจะซ่อนตัวอยู่ที่ร้านทำผมมอนโรในไชน่าทาวน์ก็เป็นได้ ฉันเข้าใจนิสัยของเขาดี เขาเชื่อมั่นว่าสถานที่อันตรายที่สุด คือสถานที่ปลอดภัยที่สุด เฉียงใจอุทานออกมา ไม่มีทาง อาจง ทั่วทั้งไชน่าทาวน์ต่างก็รู้ดี เจ้าของร้านทำผมมอนโรเป็นคนรักของพี่ต้าเว่ย เขาจะกล้าซ่อนอยู่ที่นั่นในเวลานี้ได้อย่างไร เฉินเจ้าจงพูดว่า ไม่ต้องมีคำถามมากมาย คุณไปที่ร้านทำผมมอนโรในตอนนี้ บอกนายหญิงของที่นั่นว่าฉันกลับมาแล้ว เชิญเขาให้มาพบฉัน